สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอนุวัฒน์นะครับ วันนี้ก็เข้ามาดูที่ไร่นี้นะครับ เดี๋ยวจะ ทำการเข้าโคนใหญ่นะ เอาดินเข้าโคนใหญ่ นะครับ ก็คือปอกใบ แล้วก็แทงโคนใหญ่เลย กบโคนใหญ่ กบโคนใหญ่เพื่อไม่ให้อ้อยล้มนะครับ อ้อยที่เคยอัปเดตไปล่าสุดรอบที่แล้วตอนที่ว่าเข้าดินเสมอนะ มีป้องนะ 6-7 ป้องก็มี 5-6 ป้องก็มี เดี๋ยวผมให้ดูว่าผมปลูกแบบไหน เห็นไหมครับเพื่อนๆ อันนี้คือปลูกบนคันนานะ บนคันนายาวไปถึงนู่นเลยเห็นไหม พุ่มไม้นู่นเลย พุ่มไม้นู่น พุ่มไม้เนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูข้างนี้ ว่าปลูกข้างคันนาจริงไหม เนี่ย ยาวไปถึงนู่นน่ะ พุ่มไม้นู่นนะครับ ข้างคันนานะครับ เนี่ย ไม่จำเป็นต้องปลูก ในร่องหรืออะไรก็ได้ครับ ปลูกบนถนนก็ได้ บนคันนาก็ได้นะฮะ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูป้อง ให้ดูลำ ว่าลำจะใหญ่ขนาดไหน นี่ ดูลำ ดูป้อง นี่ นี่ ดูนะครับ แต่เวลาเราถ้าเราปอกจริงๆอ่ะปอก ถ้าเราจะปอกใบของจริงอ่ะเราต้องใส่ถุงมือนะ เพราะว่ามันจะ มีคายนิดหน่อยนะครับ อ้อยสิงคโปร์นะ อันนี้ก็มาสาธิตให้ดูก่อนนะครับ มาสาธิตให้ดูก่อน เนี่ยแบบเนี้ยเราพร้อมที่จะเข้าโคนใหญ่ได้แล้วนะ ก็คือกบโคนใหญ่นะครับเดี๋ยวผมปอกให้ดู อันนี้1กอนะครับ วาง2ท่อนนะ1กอ2ท่อนก็เท่ากับว่า4ข้อตานะครับ นี่ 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 นะครับ นี่ ก็จะอยู่ประมาณนี้ปอกให้หมดเลย เดี๋ยวปอกให้ดูให้หมดเลยว่า อ้อยสิงคโปร์ถ้าเราไม่ปอกเขาจะไม่เหลืองนะเพื่อนๆต้องทำความเข้าใจหน่อย เพราะว่า อ้อยสิงคโปร์จะเหลืองได้เพราะแสงแดดนะ ต้องมีแสงแดดส่องนะ ถ้าไม่มีแสงแดดส่องลำเขาจะเขียวนะครับ ลำเขาจะเหลืองได้จะแก่งได้เพราะแสงแดดนะ นี่ ก็จะประมาณนี้ นะครับ มีป้องแล้วถือว่าเอาได้แล้ว นะครับส่วนต้นเล็กๆเนี้ยถ้าเกิดเรา อยากเอาตอ นะครับอยากเอาตอหรืออะไรเงี้ย เราก็เอาไว้ได้นะครับ เอาไว้ได้ เนี่ยครับเดี๋ยวให้ดู เนี่ยต้นเล็กๆเงี้ยเราก็เอาไว้ได้นะถ้าเราจะเอาไว้ อ้อยเล็กๆเงี้ยยังไม่ค่อยมีคายเท่าไหร่หรอกครับ คายน้อย แต่ก็ต้องระวังเรื่องกาบเขานะครับเวลาเราปอก ต้องระวังเรื่องกาบเขา กาบเขาคม นะครับ ก็จะประมาณนี้ นี่ ลำก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้ เดี๋ยว พรุ่งนี้ผมจะทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ จะทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเข้ามาทำการปอก นะครับทำการปอกใบเข้าโคนใหญ่นะครับโดยใช้พลั่วนะฮะพลั่วแทงข้างบนเนี่ยฮะโปะโปะโปะ โปะแล้วก็เหยียบเดี๋ยวจะมาทำให้ดูว่าทำแบบไหนนะฮะ นะครับ โอเคครับขอบคุณมากๆนะฮะที่รับชมคลิปนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตให้ดูใหม่นะครับ ขอบคุณครับผม ส่วนลืมบอกไปส่วนสายพันธุ์อ้อยก็ยังราคาเดิมนะครับทุกสายพันธุ์นะฮะ1 บาทหมด ข้อตาละ1 บาทหมดนะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ